งั้นเลยสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับช่องเกบีนะคะ ก็ผมจะพูดกันเรื่องเกี่ยวกับละครเรื่องนางสั้นก็ว่าเป็นเรื่องไปละครเรื่องช่วงนี้นะคะ ที่ผ่านมานะคะ ก็ละครเก่าๆและละครใหม่ๆนะคะ ก็เรื่องราวสนุกแค่ไหนนะคะ ว่าอาจจะเป็นเรื่องราวของต่างๆส่วนไหนบ้าง อาจจะน่าใสว่าหรือจะนับเป๊ะๆเลยว่าสำคัญก็เรื่องราวจากว่าจะเป็นแค่ไหนนำมาฝากกันว่าขอบคุณมากเลยนะคะไปได้ก็ดูกันเลย ละครนี้ละครกับเรื่องชื่อว่าเมียหลวง แล้วก็ละคร เสน่ห์ลูกทุ่งละครมนต์รักลูกทุ่งแล้วก็ละครเรื่องอะไร บ้านสายทองแล้วก็มีละครหลายเยอะแยะมากมายนะคะ ก็เรื่องราวที่ได้เพราะว่า กลัวหรือไม่กลัวก็ตาม ก็ขอบคุณที่ยังให้เกียรติอยู่ด้วยนะคะ ก็คือละครไหนบ้างละครส่วนไหนบ้าง หรือว่าตรงนี้เลย ด้วยนะคะ ก็ละครนี้ช่วงชอบเล่นละครเรื่อง ชอบเล่นละครเรื่องว่าชอบดูละครเรื่องเมียหลวงกับบ้านสายทองชอบเลย มาตั้งนานนะคะ ก็สิ่งใดบ้างนะคะข้อก็ว่าจะ ด้วยนะคะก็จะ ด้วยพี่น้องชาวไทยอยากจะไปใครใครจะไปแสดงละครเล่นเป็นนักแสดงดาราละครอะไรก็ว่าเนี้ย ก็ไปแสดงชมได้เลยนะคะจะเป็นช่อง3ช่อง5ช่อง9ช่อง7เอ้ยประมาณนี้ค่ะก็ได้แสดงละครเรื่องต่างๆจะบอกว่าที่แค่รับมาเพราะว่าไปดูที่ละครที่เลยในที่เขาใจไว้เนี่ยค่ะ ต่อไป จะเป็นบทการรายการของจะเป็นช่องทุกช่องเลยนะคะแล้วจะเป็นช่อง3ช่อง5ช่อง7ช่อง9ก็ช่องสตท11แล้วก็ช่องไอทีวีของเรานะคะ ก็ขอบคุณที่อยากเกียรตินะคะ ก็แน่จากละครเรื่องว่าผ่านที่ในรายการสนุกสนุกไหมหรือว่าจะสนุกหรือใครจะดูก็ไปดูช่องดูใน YouTube ในทีวีแต่เรื่องอะไรว่าใครจะไปดู แต่ว่าดูละครที่ช่องนี้นะคะ ก็ขอบคุณที่อยากให้กับเรื่อง ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณอยากให้เกียรติบ้างแล้วก็ที่ว่าได้ละครสนุกไหมหรือว่าจะสนุกเนาะเพราะว่าได้ละครแต่ว่าในรายการชุบชีไป เพราะว่าเป็นละครช่วงเลยช่วงไหนนะคะปี เมื่อปี 2541 นะคะก็ 2558 นะคะก็ติว่า คือก็จะขอบคุณที่เล่นละครไว้ให้กับ ทุกคนใครจะเล่นละครเรื่องเล่นรายการก็ว่ามานะคะ ก็เล่นไหนบ้างนะคะ ก็สนุกว่าเลยนะคะ ก็ละครมันเบื่อประมาณ5-6 กว่าปี10 กว่าปี20 ปีแล้ว แล้วก็ว่าเป็นรายการประมาณสร้างยิ่งใหญ่มาเป็นบันเทิง ว่ามาเป็นวาไรตี้แล้วก็เกมโชว์แล้วก็อะไรก็ว่าเนี้ยนะคะ ก็รายการที่มีสาระน่ารู้นะคะ ก็ขอบคุณที่ยังให้เล่นละครสนุกๆกันเลยดีกว่าค่ะว่านันซี่จะเป็นใครบ้างเอ่ยนะคะ ก็เล่นละครจะเล่นรายการเซตโป๊ไปนะคะ ก็อาจจะเป็นของใครบ้างดูตุ้มหูก็ดูสร้อยกับเรื่องเขาไม่เกี่ยวกับฉันจะบอกว่าให้กับเรื่องจะเป็นอย่างไรเศรษฐีหรือไม่นะคะ ก็ ดูซิผมยังไม่แห้งเลยนะคะว่า แก่เรื่อง แต่ว่า อะไรดี อย่าลืมนะ แต่เรื่องของเขาก็ว่าที่ดีว่าจะเป็นใครบ้างก็ขอบคุณยังให้เกียรติด้วยนะคะ ด้วยนะคะว่าที่ยังให้ขอบคุณแบบด้วยนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องเสร็จกันด้วยนะคะ ว่าอาจจะแปลว่าขอบคุณที่ยังให้กับเรื่องว่าเป็นของเขาก็จะว่าเป็นยังไงนะแต่ว่าแต่สั้นๆด้วยเลยยาวๆก็ได้ที่ว่าอาจจะว่าเป็นของเขาที่มันจะสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์ก็ตาม ก็ขอบคุณที่อยากให้แบ่งเกียรติด้วยนะคะ แบ่งข้อประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นแคทหรือว่าเป็น กระต่าย ก็จะเป็นวันนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นอย่างหนึ่งนะ เพราะว่าอาจจะเป็นขอหรือไม่ขอก็ตามนะคะ เพราะว่า มันจะเป็นเรื่องของเขาจะเล่นละครเรื่องรายการถูกไหม มานะคะก็ พรุ่งนี้มาจากการก็ทำได้ดู นะคะ ก็จะแปลไปว่า5 6แบกต่อด้วยกัน แต่ว่าทำยังไงบ้าง แต่สนุกคลิปไหนบ้างนะคะ อย่าลืมติดตามช่องหนูได้เลยนะคะ เอาล่ะ แต่ว่าคงจะบอกว่าให้กับเรื่องครอบครัวเรื่องทุกคนแล้วก็จะเป็นเรื่องราววันนี้กว่าจะใกล้ประชิมนิเทศของเรานะคะ ก็ขอบคุณที่อยากให้สมบูรณ์เกียรติแบบนะคะ ก็วันปัจฉิมนิเทศของเรานะคะ จะไปหนูว่าจะเป็นรับปริญญาแล้วก็ชุดครุยประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณที่ยังให้กับเรื่องว่าของชุดคุยเรื่องของวันปัจฉิมนิเทศนะคะ ก็คือจะบอกว่าให้แก่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ ก็คือวันสำคัญของเราสุขนั้นด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามด้วยนะคะชอบว่าให้กับเรื่องของทุกคน แล้วก็จะมีร่วมงานเสร็จนะคะสูบปุ๊บไปนะคะ ก็รู้จักนั้นว่าเป็นปัจฉิมนิเทศก็ต้องหาปีดูตรงนี้เลยนะคะ ก็เก็บผมให้ดีนะคะ ก็มันจะเป็นจะได้คงไม่ยุ่งแล้วก็ผมไม่เส้นเล็กคงหนูยังผมเส้นเล็กอยู่อะตรงเนี้ยเส้นเล็กเส้นเล็กจริงๆอยู่แต่ว่า มันเป็นเรื่องของชอบทุกหัวแหละผมเส้นเล็กทั้งนั้นเลย ที่เหลือผมเส้นเล็กข้างล่างหมดเลยนะคะ ก็ดูแบงไปนะคะพอกันว่าประสิทธิเทศของเรามาชุดคุยมาดูว่ากันว่านั่นเป็นเรื่องสองคำพยากะเรื่องว่าเป็นของเขาไปดูที่ไหนนะคะ ต่อมานะคะเรื่องส่วนไหนบ้างของออกแบบเรื่องว่าชุดที่ว่าอาจจะว่าเป็นของเขาเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยนะคะก็เรื่องสุขสันต์วันของเรานะคะก็เรื่องว่าเกี่ยวกับละครเรื่องรายการหรือว่ามันจะเป็นเรื่องของสติสติหีด้วยนะคะก็เรื่องของคุณที่ยังแบบเลยนะคะว่าให้เกียรติร่วมกันหรือว่าให้ชอบกันด้วยช่องนี้แต่ว่าให้ซึ่งใจแต่เรื่องว่าให้กับเรื่องไว้ที่นี้ตรงนี้ก็ของเรา น่าจะว่า เนี่ยว่าทุกคนอยากให้รู้ว่า แต่ว่าอยากกินโกโก้ช็อกโกแลตเนี่ยแต่ว่าโกโก้ช็อกโกแลตก็เข้ากันไหมถ้าเข้ากันอยู่อะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของเขาว่าจะว่าของเขาจะเป็นทางกายวาจาและใจของเราว่าจะเป็นส่วนไหนบ้างแล้วก็คือว่ากายใจและใจของเราจะร่วมนี้ก็คือส่วนไหนบ้างนะคะคลิปนี้ชอบหนูแต่ติดไปติดมาไม่ได้นะคะว่ามันเป็นเรื่องของเขาแต่ว่าอย่างไรแต่จะไม่ดังหรือดังนะคะก็เรื่องใดนะคะก็ขอบคุณที่อยากให้ที่ร่วมว่าสร้างวัดสาแล้วก็มันสไตล์นะคะก็เรียกว่าจากนั้นด้วยนะคะก็ขอบคุณที่นะให้คิดเลยแต่ว่าอาจจะว่าขอบคุณที่ยังให้กับเรื่องนี้นะคะชอบไม่ชอบก็เสร็จตรงนี้เลยนะคะก็จะนี้ประมาณนะคะก็ นี้นะคะก็จะ ด้วยนะคะก็ความสร้างความสนุกแล้วก็เรื่องนี้กับเรื่องฮาเฮและเฮฮาแล้วก็เรื่อง แต่ว่าฮาเฮกับเฮฮาแล้วก็ที่ยังให้กับเรื่องว่าขอบคุณที่ยังให้กับว่าฮาเฮฮาของเรา ก็เรียกว่าที่ถูกแบบแล้วก็เรื่องว่าอาจจะเป็นเรื่องเฮฮากับฮาเฮค่ะก็เรื่องว่าอาจจะเป็นเรื่องของเขาก็ไปแล้วว่าจะไปทั้งกรุงเทพไปทั้งต่างจังหวัดก็ว่านี้นะคะก็เป็นท่องเที่ยวเรื่องว่าเป็นสุขสันต์วันสำคัญแล้วก็นะว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ พวกวันสำคัญทุกคนนะคะเรื่องว่าจะเป็นอย่างไรบ้างแต่เรื่องสองเรื่องมีกันนะคะว่าถ้าจะเรื่องว่าเป็นอย่างไรขอบคุณมากที่ให้กับเรื่องด้วยนะคะ ที่หน้ามาเริ่มจะยาวแล้วนะคะดู หน้ามาเริ่มยาวแล้วนะคะ เริ่มยาวแล้วยาวแล้วนะคะโอเคแต่เรื่องเขาเลยนะคะค่ะ แต่ว่าอาจจะเพราะว่าน้ำมาจะยาวแล้วนะคะก็แล้วประมาณจะว่าปี63แล้วนะคะก็ขอว่าหน้ามาจะยาวแล้วนะแต่ว่าแต่ตรงนี้เลยดีแล้วก็ ตรงนั้นเนี่ยคือ ประมาณสี่ตรงนี้เลยนะคะ ก็เรื่องว่าจำได้นะคะก็จะช่วยเรื่อง ของการที่เก็บเอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะคะว่า อาจจะว่าขอบคุณที่ยังให้กับ เรื่องว่า น่าจะใช่หรือไม่ใช่นะคะก็ขอบคุณอยากให้ขอบคุณที่ยังให้สมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์แล้วก็ วันสำคัญแล้วก็วันไหนบ้างแล้วก็ที่นั้นด้วยวันสำคัญของเราแต่อย่างนั้นว่า ถ้าจะใช่หรือไม่ใช่ก็ตามนะคะ ว่าที่อยากให้รู้เลยว่าแสดงว่าเป็นเกียรติกันด้วยนะ โอเค แต่เรื่องเขาบอกว่าให้กับตรงนี้ว่า จะเป็น4647ด้วยนะคะ ว่า จะเป็นกอกแปดด้วยแล้วก็ อยากให้นะคะช่องกัปตันแล้วช่องเชอรี่ประมาณเนี้ยแต่ว่าคือสองสีสีแบบด้วยนะคะ ก็จะมีกัปตันเชอรี่ต้นข้าวต้นกล้า ต้นข้าวต้นกล้าประมาณเนี้ยมาด้วยนะคะจะเป็นสีแบบชื่อแบบสีแบบด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะวันนี้เกี่ยวกับเรื่องวันของเลขเกี่ยวกับละครและรายการกับวันปัจฉิมนิเทศนะคะ ก็ และวันสำคัญของเรานะคะ ก็อย่าลืมติดตามไปนะคะ ช่องหนูติดตามนะคะ ให้กำลังใจช่องหนูด้วยนะคะ ก็ความสามารถให้กับโลกเศรษฐกิจรู้ว่าใครทำได้ที่สุดก็คือในประเทศไทยของเราจะเป็นเศรษฐกิจแล้วก็วันศุกร์วันเสาร์ไม่เกี่ยวกันเลยว่า มันเป็นเรื่องไปนะคะ เฉพาะของคนที่วันจันทร์เท่านั้นนะคะ แต่เรื่องวันอาทิตย์ไม่เกี่ยวกัน แล้วก็มีความหมายกับเรื่องว่าให้กับ ของจะวันไหนวันอื่นแล้วก็วันพฤหัสแล้วก็วัน วาเลนไทน์ประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณที่อยากให้กับขอบคุณมาก แล้วก็คือจะบอกว่าให้กับ ที่ว่าฝากจากกูพายแล้วก็จะมีผู้ชายผู้หญิงก็ประมาณนี้นะคะเรื่องประชามวันสำคัญแล้วก็ สุขสันต์วันเกิดนะคะของใครบ้างนะคะก็ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ก็ แต่ว่าเป็นวัน เกิดวันเกิดนั้นนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมช่องหนูนะคะ อย่าลืมกดแชร์หรือกด subscribe บีเฟซบุ๊กและID นะคะ เจ้าหนูเลยนะคะ คลิปนี้นะคะ บ๊ายบาย See you again tomorrow ค่ะ